สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยมิยหันเมืองยโสคุยข่าวสบายสบายสไตล์คนฟังลำพี่น้องมือนี้มาอัปเดตข่าวล่าสุดในวงการหมอลำเกาะกระแสหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเกาะกระแสหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะผู้บริหารวงอย่างหนุ่มโจซึ่งเป็นผู้บริหารวงที่ทำงานเชิงลุกเจ็ดปีที่ผ่านมามิยหันเกาะติดความเคลื่อนไหวของหัวหน้าวงคนนี้มาโดยตลอดพี่น้องโดยเฉพาะในโลกโซเชียลที่หนุ่มโจพยายามผลักดันเอาโซเชียล เป็นเครื่องมือทางการตลาด เอาโซเชียลมาเป็นเครื่องมือในการสร้างคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์เพื่อโปรโมท พี อาร์ ประชาสัมพันธ์วงหมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากวงที่บริอยู่ในสายตาของใครหลายๆคนหลังจากที่วงกระแสตกลงไปแล้วแล้วพี่น้องเนาะหนุ่มโจก็มาชุบ มาชุบมาเขาเรียกว่ามาลดน้ำพรวนดินเอาน้ำมาหดให้สาวน้อยงอกงามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีบอสโจถือว่าเป็นเจ้าพ่อโซเชียล เป็นเจ้าพ่อโซเชียลอันดับต้นๆของวงการหมอลำถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งก็ว่าได้พี่น้องใส่คำนี้ว่าผิดเลย แต่ละมือแต่ละเว้นหนุ่มโจจะโพสต์ผ่านเพจผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วก็ลงคลิปในเพจใน YouTube มือนี่พี่น้องมายหันก็มาเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของหนุ่มโจเว้าถึงที่ที่มาที่ไปของหนุ่มโจตั้งแต่ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาว่าจุดเริ่มต้นนี่เพิ่นมาจากไสมายหันติดตามมาแต่คลิปแรกที่ลงเนาะพี่น้องเนาะจนฮอดซุมื้อนี่ มีหันสีอ่านสู่ฟังว่าจักไผดอกเอิญจักไผดอกว่าให้ผมหนุ่มโจคนบ้าบักโจวันบ้าบักโจพี่บ้าจากวันนั้นจนถึงวันนี้บอสโจบอสโจจักไผเอิญผมทำโซเชียลกว่าจะมาถึงวันนี้ผมมีหลักการคิดหลักการทำงานหลักการทำคอนเทนต์ของผมที่แตกต่างจากคนอื่นหรือหมอลำคณะอื่นหรือหลายคนมองผมว่าผมบ้าหรือเอะอะอะไรก็ถ่ายแต่ยายแหลมยายแหลมจนเป็นที่ฮาบนโลกโซเชียลทำให้ช่อง YouTube โตทั้งที่ขณะผมถ่ายทำคลิปขณะในวงตอนผมทำแรกๆลูกทีมยังไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ด้วยว่าผมกำลังทำอะไร บางสิ่งบางอย่างอาจไม่ถูกใจลูกทีมหรือถ้าคนเข้าใจก็จะร่วมเดินทางกับผมได้มันคือหลักการทำงานบนโซเชียลของผมและผมได้ประชุมพูดคุยกับลูกทีมผมเสมอนี่คือหลักการทำงานของผมและมาวันนี้โพสต์นี้ไม่เคยพูดให้ใครฟังมาก่อนวันนี้ขอพูดคร่าวๆแต่ก่อนผมทำคลิปหนุ่มโจยายแหลมจนช่องปังมีคนติดตามและทุกวันนี้พ่อแหลมก็ยังอยู่กับผมผมก็ดูแลพ่ออยู่ครับและวันนี้มีอุ๋งอิงเข้ามาผมก็ได้โฟกัสมาที่ลูกของผมทำคอนเทนต์ให้คนติดตามทำให้ช่องปังขึ้นมาอีกและลูกทีมได้ดีได้มีคนติดตามร่วมกันถ้าพูดถึงผลประโยชน์ทุกคนในวงได้ผลประโยชน์ร่วมกันมีรายได้จากการทำโซเชียลเพิ่มขึ้นทั้งคนติดตามเพิ่มขึ้นและลูกทีมต้องเข้าใจนี่คือหลักการทำงานของพ่อและอุ๋งอิงคือลูกพ่อโจที่จะต้องอยู่กับวงไปตลอดและพ่อโจกับอุ๋งอิงจะสร้างคอนเทนต์แบบนี้ไปด้วยกันยาวๆผมบอกกับลูกทีมผมเสมอว่าอย่าอิจฉากันอย่าให้คนบ่หวังดีมาทำลายความฝันของตัวเองทำงานบนเวทีให้ออกมาดีที่สุด ค่าแรงค่าตัวพ่อไม่เคยบิดพลิ้ว ส่วนโซเชียลเป็นการทำงานของพ่อ คอนเทนต์ของพ่อ ใครเข้าใจหมดสัญญาอยู่ต่อ ใครไม่เข้าใจหมดสัญญาไม่อยู่ไม่เป็นไร พ่อพูดชัดเจนกับทุกๆเรื่อง อย่าเอาขี้ปากน้ำลายคนมาหวังดี มาทำลายความฝันของตัวเอง พ่อผ่านมาเยอะ เห็นศิลปินเข้าออกจนเป็นเรื่องธรรมดา บางคนมาแล้วก็ไป อยู่ที่ว่าจะอยู่ยาวหรือสั้นขนาดไหน อยู่กับพ่อขอแค่เข้าใจก็พอแล้ว รักนะลูกทีมทุกคน รักนะ เอฟ ซี สาวน้อย ผู้คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด